เด้อพี่น้องขาเนาะส้มตำรอบดึกค่ะ แซ่บๆพี่น้องขากินกับผัก กับขนมเส้นเนาะ
บักฮุ่ง อ่ากินกับทอดปลาหวานพี่น้องขาเนาะแล้วกับผักพี่น้องขา
บักพริกแปดหน่วยค่ะพี่น้องขาเนาะประมาณแปดหน่วยค่ะเอา มันนี้อยากกินเผ็ดเด้อพี่น้องขากินของหวานมาโดนเนาะอันนี้น้ำตาลนะพี่น้องขา น้ำตาลแดงเด้อตำใส่กันน้ำค่ะพี่น้องขาเนาะ น้ำตาลแดงค่ะ น้ำตาลแดงตำขาวก็ได้พี่น้องขามื้อนี้มีน้ำตาลแดงแล้วใส่น้ำตาลแดงเนาะค่ะเนาะ ตำใส่ผสมบักพริกค่ะพอยายบ่กินชูรสนะพี่น้องขาเลยใส่น้ำตาลแทน เอาโขลกให้เข้ากันพี่น้องค่ะ ถ้าอยากเผ็ดหลายก็ละเอียดโขลกหลายถ้าอยากบ่อยากบ่อยากเผ็ดปานใดก็บ่ต้องโขลกแหลกเนาะพี่น้องค่ะ อันนี้คือแล้วแต่ชอบความเผ็ดค่ะ โขลกเยอะก็เผ็ดเยอะพี่น้องค่ะนี่ ประมาณนี้เด้อพี่น้องค่ะเนาะ อ่ะ บัดนี้ใส่หยังล่ะพี่น้องค่ะ
เนาะ
ปาดลงไปค่ะมื้อนี้บ่มีมะเขือเทศน้อยๆเด้อพี่น้องค่ะใส่มะเขือเทศน้อยใหญ่เนาะ น้อยๆบ่มีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้อยากกินส้มตำ กินของหวานมาหลายมื้อแล้วพี่น้องค่ะท้องมันอยากกินส้มตำเนาะ อ่ะพี่น้อง มะเขือเทศแล้วก็ มีบี้จักหน้อยพี่น้องค่ะเนาะ แล้วก็มะนาวพี่น้องค่ะใส่มะนาว ฝานใส่เป็นเปลือกเลยเด้อพี่น้องค่ะเปียกมันใส่น้ำนะ อ่ะ มักเปรี้ยวก็ใส่หลายมักบ่เปรี้ยวก็ใส่ ตามชอบปรุงตามชอบพี่น้องค่ะเนาะ ปรุงตามชอบมาที่นี่เอียงอ่ะต่อไปพี่น้องค่ะเนาะ น้ำปลาร้าพี่น้องค่ะน้ำปลาร้าใส่ยี่ห้อใดก็ได้เด้อ คือแล้วแต่พี่น้องค่ะเนาะแล้วแต่ชอบพี่น้องค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ขอใส่สองยี่ห้อค่ะยี่ห้อนี้มันเค็มเกินไปขอยก็ใส่นิดเดียว ยี่ห้อหนึ่งมันก็หวานเกินไปนะพี่น้องค่ะบ่พอดีนะยี่ห้อหนึ่งก็หวานยี่ห้อหนึ่งก็เค็ม ขอยก็เลยเล่นใส่สองอย่างเลยพี่น้องค่ะเนาะ <coughs> นี่แหละค่ะ ประมาณนี้แหละอันนี้น้ำปลาเด้อพี่น้องค่ะน้ำปลาใส่ยี่ห้อใดก็ได้คือแล้วแต่ค่ะ แล้วแต่มื้อเจ้านอนน้ำปลาที่นิดเดียวค่ะบ่ต้องใส่หลาย เอาบัดที่นี้เฮาก็โคลกโคลกโคลกคลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้องค่ะ ชิมรสตามชอบเด้อ มื้อนี้บ่มีบักกอกพี่น้องค่ะบักกอกเบิดบักกอกเบิดเบิดงบแล้วเบิดเบิดเบิดไอ้ เบิดเข้ามาขายนะเบิดงวดนะพี่น้องค่ะ บ่แม่นเบิดงบเบิดงวดค่ะ อ่ะชิมเด้อพี่น้องค่ะชิมก่อนที่ใส่เครื่องปรุงเนาะพี่น้อง ก็ใส่มือแตะๆเอา แซ่บแล้วเด้อพี่น้องค่ะแซ่บแล้ว แซ่บแล้วนี่ปูแล้วพี่น้องค่ะ เสร็จแล้วใส่เส้นมะละกอพี่น้องค่ะเนาะนี่เส้นบักหุ่ง เส้นมะละกอพี่น้องค่ะ ใส่หน่อยใส่หลายก็แล้วแต่เด้อพี่น้องค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ พอใส่ประมาณนั่นแหละ คลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้องขาเนาะ แล้วแต่เราสิกินหน่อยกินหลายนะพี่น้องขาเนาะข่อยก็ใส่ซ้ำนั่น ใส่ซ้ำกินเบิดค่ะพี่น้องขา คลุกเคล้าให้เข้ากันบ่ต้องตำแห้งเด้อพี่น้องขา อันนี้ก็คนๆๆเอาก็ได้นะพี่น้องขาเนาะ ประมาณนี้แหละ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่าบัดที่นี่ก็สิขวดใช่พี่น้องขา ขวดใส่จานเนาะบัดที่นี่ นี่นี่อ่ะให้เบิ่งพี่น้องนี่ สีสันกับประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องขาเนาะ ซีมเบิ่งก่อนค่ะพี่น้องบัดที่นี่ ตักลงเลยค่ะ โอ้โหน่ากินมากๆเลยค่ะแซ่บแซ่บมาเด้อค่ะเด้อ ตักเอาให้หมดเลยพี่น้องขาเนาะเสียดายเสียดายเสียดายพี่น้องขา นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องขาไปไปกินนำกันค่ะพี่น้องส้มตำเด้อพี่น้องขาเนาะส้มตำรอบดึกค่ะ แซ่บแซ่บพี่น้องขากินกับผัก กับขนมเส้นเนาะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาพบกันอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมากินตำบักหุ่งรอบดึกนำกันค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้กินส้มตำอีกแล้วเด้อพี่น้องค่ะส้มตำตามเคยเนาะพี่น้องค่ะของชอบค่ะพี่น้องค่ะตำบักหุ่ง อ่ากินกับทอดปลาหวานพี่น้องค่ะเนาะแล้วก็ผักพี่น้องค่ะแล้วก็ผักถั่วงอกฝรั่งพี่น้องค่ะแล้วก็ขนมเส้นพี่น้องค่ะเนาะ นี่ละประมาณนี้เด้อพี่น้องค่ะเนาะ อ้าวของหวานถ้ามียังอ่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดขนมเค้กไว้นะพี่น้องค่ะเนาะเฮ็ดเอาเองค่ะ เค้กกล้วยหอมแล้วก็เค้กอ่าถั่วพี่น้องขาเนาะถั่วอัลมอนด์แล้วก็เค้กอ่า อิหยังล่ะพี่น้องขาเค้กไต้หวันพร้อมพี่น้องขาเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องขาของกินแก้เผ็ดค่ะเอามาไว้พี่ก้อนของกินแก้เผ็ด เออเนาะพี่น้องขานี่ละอันนี้อาหารโปรดคือส้มตำเด้อพี่น้องขาอืม ลงมือกินเลยนะค่ะเด้อมือกระล่างเรียบร้อยแล้วแหละสาดเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องขา ใส่มือก่อนเด้อ มันยังกินง่ายพี่น้องขาใส่ซ้อนส้อมแล้วมันกินยาก อืม แซ่บแซ่บแซ่บซ่วงซ่วงพี่น้องขาอืม อืม โอ้ยซ่วงพี่น้องขาเนาะ กินแล้วมันสบายใจพี่น้องขาถ้าได้กินส้มตำสบายใจพี่น้อง อือหือ ถั่วงอกฝรั่ง อือหือ อืม ปลาหวานพี่น้อง ปลาหวานจะแข็งจังน้อยพี่น้องค่ะเพราะใส่น้ำตาลเนาะ เสียงแข็งพี่น้อง หมูอบก็มีเด้อพี่น้องค่ะแต่ว่าข่อยเบื่อเนื้อพี่น้องค่ะ หมูบ้านพวกข่อยมันบ่แพงเนาะหมูอบก็ก้อนบักไงหนึ่งพี่น้อง อืม แซ่บครับ ข่อยบ่อยากหมูนะพี่น้องค่ะข่อยอบไว้อยู่ก้อนบักไง อบอบไว้ทาลูก อบสเต็กนะหมูก้อนบักไงนึง อือหือ ข่อยบ่อยากหมูพี่น้องค่ะข่อยเบื่อหมูข่อยเบื่อเป็นหมูเป็นเนื้อนะ ตำบักหุ่งน่ะกินซุมื้อก็ได้เด้อพี่น้อง ข่อยมักค่ะพี่น้องค่ะ ความชอบส่วนตัวเนาะ อืม อือหือ แซ่บแซ่บพี่น้องค่ะการันตีมาเด้อ ปลาร้ายี่ห้อหยังก็ใส่รสขอให้มันแซ่บเนาะ บางยี่ห้อก็เค็มบางยี่ห้อก็หวาน ก่อนแล้วสองอย่างผสมกันเลย บ่ใส่ชูรสเด้อพี่น้องค่ะตำพอดีเลย ขอใส่น้ำตาลแทนค่ะ อืม อ่า ถั่วงอกฝรั่ง เข้ากันดีดีพี่น้องค่ะหอม อืม อืม ปลาหวานใส่งาพี่น้อง ออกแข็งๆเติบ มันเป็นน้ำตาลน้ำไรแข็ง อืม อือหือ ผักใส่น้ำพี่น้อง เปรี้ยวได้ใจได้ใส่ใส่บักนาวสามเปียงพี่น้องค่ะนี่ มามานั่งกินน้ำกัน อืม โอ้ย เข้าท่าคักเข้าท่าเนี่ยพี่น้องขาแซ่บแซ่บมันเด้อค่ะเด้อ เห็นปะเนี่ย อือหือ ตำบักหุ่งกินซุมื้อก็ได้เด้อพี่น้อง แซ่บ อือหือ สุดยอดสุดยอด วิธีทำตามตามให้เบิ่งอ่ะพี่น้องคะ ก็ใส่บักพริกแปดลูกแปดหน่วย อืม เผ็ดพอดีเลยพี่น้อง มื้อนี้อยากกินเผ็ดนะปกติก็ใส่หาหน่วยเอาสามหน่วย มื้อนี้ข้อยอยากกินเผ็ดเผ็ดนะ เพราะข้อยกินขนมเค้กมาหลายมื้อแล้วนะพี่น้องคะ ข้อยก็เลยอยากให้ความความเผ็ดเข้าไปในท้องข้อยนะข้อยเลยใส่บักพริกแปดหน่วยมื้อนี้ อืม แซ่บครับอืม เอาบักพริกไปเผา เผาผลาญไขมันนะพี่น้องคะ นี่แซ่บพริกแปดหน่วย แซ่บ อืม ย่างขาหมูให้ทาลูกขาหนึ่งพี่น้องคะ ข่อยบ่มากินนะข่อยบ่อยากพี่น้อง ข่อยอยากแนวนี้นะหมูลูกข่อยกินขาหมูย่างขาหมูขาบักใหญ่หนึ่ง อืม แซ่บเด้อค่ะเด้อ นะมีคนถามมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถามมาลูกชายข่อยกินบ่นะพี่น้องค่ะลูกชายข่อยบ่กินเด้อพี่น้องค่ะอาหารแบบนี้เขาบ่กินพี่น้อง อาหาร อาหารอีสานนะพี่น้องค่ะเขาบ่กินแต่ว่าอาหารไทยเขากินบ่เขากินอยู่ค่ะ เขากินบ่เป็นเขาบ่เคยกินพี่น้อง แต่อาหารเป็นพวกอาหารไทยเนี่ยกินอยู่ ผัดกะเพรา หรือว่าแกงเขียวหวานหรือว่าแกงอิหยังเกาะเกินนี่นะ อ่าผัดเปรี้ยวหวานจังซี่นะพี่น้องค่ะอาที่บ่ออกรสเผ็ดนั่นน่ะเขากิน อืม เพราะเขากินเผ็ดบ่ได้พี่น้อง อืม ถ้าส้มตำเขาก็กินตำไทยนะพี่น้องค่ะตำไทยใส่บักพริกเครื่องหน่วยนั่นแหละอืม อืม คือบ่กินเผ็ดนะพี่น้อง เขาบ่เคยกิน เบิดเฮียนไม่ค่อยกินคนเดียวพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อ ไม่ถามมาลูกสาวกินบ่นะลูกสาวกินพี่น้องค่ะลูกสาวกินอยู่เด้อลูกสาวกินอยู่แต่ลูกชายบ่กินเลยพี่น้องค่ะลูกชายไม่กินปลาร้าเลย อ่า อืม ลูกสาวกินอยู่พี่น้องค่ะ แต่ว่าลูกชายบ่กินเลยบ่กินบ่หารกินปลาร้านะพี่น้อง เขาบ่เคยกินเนาะ อืมก็กินอาหารฝรั่งพี่น้อง อืม <coughs> แต่ว่าแม่กินอาหารอีสานเป็นหลัก อืม <coughs> โอ้ยสุดยอดความแซ่บ อือหือ แซ่บแซ่บผักกันนี่พี่น้องค่ะ เขากันก็ตำบักหุ่ง ผักถั่วงอกฝรั่ง อืม ในมาเลเซียก็ว่าได้เนาะพี่น้องค่ะเม็ดน้อยๆนะเม็ดน้อยๆคือจังในผักซีน่ะพี่น้องค่ะ คือในเม็ดน้อยๆคือในผักซีลาวเห็นไหมเม็ดน้อยๆน่ะ เอาไปงอกนะพี่น้อง อืมหืม โอ้สุดยอด อืม อ่า ปลานี่ต้องกินระวังปากเด้อพี่น้องค่ะ มันแข็ง มันสิทิ่มแขวทิ่มเหงือกเขา กินให้ระวัง ก้างมันสิไปทิ่มเหงือกเขานะพี่น้อง ต้องกินแบบย่างระวัง อืม อือหือ อืม โอ้ยเผ็ดอ่ะพี่น้องค่ะ เราขอกินเค้กจักหน่อยก่อนเด้อ เผ็ดแห้งพี่น้อง แก้เผ็ดก่อนเนาะพี่น้องค่ะ อืม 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 เผ็ดพี่น้องแซ่บ เจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ